สวัสดีครับพี่น้องไปครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงของรายการบ่าวสถาพรคนมักเลาะครับพี่น้องครับ ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ ช่อง 112 PSI ออนซอนทีวีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวสถาพรสิพาเลาะไปเบิ่งโบสถ์อีสาน โบสถ์โบราณครับ ของโบราณของเก่าครับพี่น้องครับ ของกินบ่กินมันเน่า ของเก่าบ่เล่ามันลืม บ่าวสถาพรสิเลาะไปสักการะบูชา สิมอีสาน โบสถ์อีสานนะครับ ซึ่งเป็นของเก่าโบราณโบราณอยู่ที่บ้านหลุบในครับพี่น้องครับ นะครับ สิพาเดินทางนำกันนะครับ กับผลิตภัณฑ์ตราพระจันทร์ยิ้ม นี่เป็นกาแฟพระจันทร์ยิ้ม ชาพระจันทร์ยิ้ม ยาสีฟันพระจันทร์ยิ้ม พร้อมกันครับ เรื่องราวของสบู่หน้าขาวฟอกหน้านะครับ ให้มีราศีราคี หน้าสวยหน้าหล่อนะครับ พร้อมกันครับ สบู่ฟอกกายนะครับ ถูอาบน้ำยามใดหอมอบอวลด้วยสมุนไพรนะครับ สบู่ตราพระจันทร์ยิ้ม ร่วมเดินทางนำกัน ปะ บัดนี้บ่อยากบ่ไหลห่าง อากาศมันฮ้อนมันเอาครับ ไปคลายทุกข์คลายโศกคลายโรคคลายภัย สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ทางกาฬสินธุ์จักคราวเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ไปนำกันกับบ่าวสถาพรมันบะ ไปนะครับ เดินทาง เดินทางนะครับพี่น้องครับ สงบอย่าส่งเสียงดังนะครับพี่น้อง อย่าส่งเสียงดังเด้อ นะครับ ตอนนี้ บ่าวสถาพรก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับ นะครับ เฮาก็สิลงตัวบัดนี้ ลงมา ลงมา นะครับ ลงมาแล้วฮอดบริเวณวัดแล้วครับพี่น้องครับ บริเวณวัดแล้ว โอ้ โออานะครับ โออาซะเหลือเกินนะครับ ในบริเวณวัด นี่แหละครับพี่น้องครับ วัดเฮาก็สิมี หลายสิ่งหลายอย่างนะครับพี่น้องครับ ไว้ให้ค่อยพี่น้องได้ ชมกันนะครับ นี่คือ พระเจ้าว่ามีศีลสุขล้ำ มีธรรมสุขใจนะครับพี่น้องนะครับ บ่าวสถาพรนะครับ ก็อยู่บริเวณวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เฮาก็สิ พาพี่น้องย่างเลาะนะครับ ย่างเลาะไปเบิ่งหม่องหั้นหม่องนี้นะครับพี่น้องครับ กับบ่าวสถาพรคนมักเลาะนะครับ ไป ย่างเลาะนำกัน ว้าน อันนี้อยู่ที่ นะครับ อนุสาวรีย์หลวงปู่ปทุมมาศครับพี่น้องครับ อนุสาวรีย์หลวงปู่ปทุมมาศนะครับ ครับพี่น้องครับ พิพิธภัณฑ์สิมเก่านะครับ อันนี้ นี่ครับ ศาลหลวงปู่ โอ้ นะครับ ศาลาร่มเย็น นะครับ ต้นขามใหญ่ ต้นขามโบราณครับพี่น้องครับ ต้น ขามโบราณบ่ ต้น สุดยอด ต้นขามหวานครับ ขามหวาน นะครับ ขามหวาน พระราหูก็มีนะครับ โอ้นะครับมาไหว้ท่านตะปู นะครับ ปู่เอ้ยปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานในเด้อมื้อนี้บ่าวสถาพร ออนซอนทีวีช่อง112ผลิตภัณฑ์ชาพระจันทร์ยิ้ม กาแฟพระจันทร์ยิ้ม สบู่พระจันทร์ยิ้มสบู่นาขาวพระจันทร์ยิ้มแล้วก็ยาสีฟันพระจันทร์ยิ้ม มาขอพรหลวงปู่ให้ปกปักรักษาคุ้มครอง ลูกหลาน ให้ประสบโชคประสบชัยประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานนะปู่เอ้ยคุ้มครองให้เด้อสาธุ สาธุ สาธุ นะครับพี่น้องก็คือรูป หลวงปู่ครับ เจ้าอาวาสผู้สร้างวัดสร้างว่านะครับ ครับมีศาล นี่ก็พระราหูครับพี่น้องครับพระราหู ศาลหน่อยศาลใหญ่ อันนี้ ต้นขามโบราณต้นขามยักษ์ครับพี่น้องครับนะครับ ขามยักษ์ นี่รูป ปู ศาลปู ศาลาลมเย็นมาแล้วลมเย็นครับพี่น้องครับ บ่ได้ทุกข์บ่ได้โศกบ่ได้โรคบ่ได้ภัยแล้วนะครับ ทางพุ่น อีพ่ออีแม่กำลังจิตเตรียมหยังเนาะพุ่น แล้วครับ เดี๋ยวเฮาย่าง เลาะไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เลาะไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆ นะครับเรื่องราวของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดนะครับ โบสถ์ อีสาน โบสถ์อีสานสิมอีสานนะครับ นี่สิมโบราณครับพี่น้องครับสิมโบราณ โบราณสิมโบราณ นะครับ นี่คือสิมโบราณนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่คือสิมหรือว่าโบสถ์ครับโบสถ์สมัยโบราณ ครับเขาก็ต้องขึ้นมา สักการะบูชานะครับพี่น้องนะครับ โอ้ นะครับ เจ้าเป็นโครงใหม่หลังคาใหม่นะครับพี่น้องครับ ข้างหน้าก็จะมีรูปไก่ รูปม้านะครับ นี่ มอง หน้าพระประธานครับพี่น้องครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นพญานาคจุดธูปเทียนนะครับพี่น้องนะครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ ของเก่าโบราณโบราณ โอ้ย รูปปั้น สาธุ ขอไหว้สิมโบราณ โบสถ์โบราณนะครับ ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยปี 2300 นะครับพี่น้องครับ ปี 2300 บ้านหลุบครับพี่น้องครับ ได้สร้างโบสถ์อันนี้ขึ้นมานะครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ สร้าง ของเก่าของแก่ครับพี่น้องครับ ไม้นี่คือจะไม้แก่นคักๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ของเก่าโบราณโบราณครับ สร้างโดยไม้ มีการปฏิสังขรณ์นะครับ ต่างๆ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อยู่บ้านหลุบนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้บ่าวสถาพรพักแป๊บหนึ่งนะครับ พักฟังสิ่งดีๆจากทางรายการ เข้าสู่ความม่วนความเสริญ เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันกับบ่าวสถาพรคนมักเลาะนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาเบิ่งโบสถ์โบราณ สิมโบราณ อยู่วัดหลุบใน ตำบลหลุบ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ
หมอลำดัง ลิเกเพียบ เปิดช่องออนซอนทีวี หมายเลข 112 หมอลำดี 24 ชั่วโมง